ค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เราก็ตื่นนอนตามปกติค่อนข้างสาย แล้วก็ อ่า รับประทานอาหารเช้าร่วมกันนะคะ เล็กๆน้อยๆ จากนั้นก็พากันแยกย้ายเก็บเสื้อผ้าและสัมภาระขึ้นรถค่ะ เราจะไปเที่ยวกัน ขณะที่ขึ้นมาแล้วบนรถเนี่ยเราก็ยังตกลงกันไม่ได้เลยว่าเราจะไปไหน หัวหน้าคณะทัวร์ซึ่งเป็นคนขับรถด้วย ยืนยันว่าจะไปวังน้ำเขียวค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าที่ไหน ขอให้ไปก่อนให้ตั้ง จี พี เอส ไปว่าวังน้ำเขียวค่ะ เราก็ทำตามสั่งค่ะ นั่งรถกันมาด้วยหัวใจแช่มชื่นเบิกบานนะคะ ได้ออกจากบ้านทีก็กระดีกระดาหาประสบการณ์การท่องเที่ยว ซึ่งเราไม่ค่อยได้ อ่า มีประสบการณ์ด้านนี้มากนัก เมื่อก่อนเราก็จะติดสอยห้อยตาม อ่า คนอื่น วันนี้เราออกบินเดี่ยวแล้วค่ะ ขณะที่นั่งรถไปก็ดูสองฟากทางไปด้วยนะคะ ตื่นตาตื่นใจกับประสบการณ์ทางสายตาไปเรื่อยๆ แล้วออกมาได้สักระยะหนึ่ง อ่า อาหารเช้าซึ่งมีเพียงไข่ลวกกับแซนด์วิชก็เริ่มที่จะหมดซะแล้ว ขณะนั้นเองเราก็เหลือบเห็นทุ่งดอกไม้ข้างทางค่ะ ขอให้หัวหน้าคณะหยุดรถนิดนึงค่ะ เพื่อเก็บภาพ หลังจากนั้นก็เข้าร้านอาหารเลยค่ะ อยู่ใกล้กันกับสวนดอกไม้ รับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตบท้ายด้วย
ใครเอ่ย
ไอศกรีมคนละถ้วย จุกๆเลยค่ะ ใหญ่มาก
เดี๋ยวไปนู่นเลย
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเผ็ดร้อน
เดี๋ยวไปนู่น
ตัวเองก็กินไม่ ไม่ได้หมด หลังจากทานเสร็จเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ขึ้นรถไปตอนนี้เริ่ม อ่า สบายอกสบายใจแล้วอิ่มหนำสำราญ
เราต้องเลี้ยวไปเขาใหญ่นะ
ก็ขับรถไปเรื่อยๆ
นะ
ขณะที่ขับรถไปเนี้ย เราก็ถกเถียงกันถึงจุดหมายปลายทางว่ามันน่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ก็มี มีคำพูดหลุดออกมาว่า ถ้าไปวังน้ำเขียวแล้วไม่ขึ้นไปบน อ่า หน้าผาหรือเขา เขาแผงม้าเนี่ย ถือว่ายังมาไม่ถึงวังน้ำเขียว เราก็เปลี่ยนจุดมุ่งหมายนะคะ นี่อีกสวนหนึ่งแล้วค่ะ เปลี่ยนจุดมุ่งหมายเป็นเขาแผงม้านะคะ เป็นเขาแผงม้า ขับไปเพื่อหาเขาแผงม้าให้ได้ ซึ่ง จุดมุ่งหมายที่แน่นอนของเราก็คือยังไม่มีเหมือนเดิม หัวหน้าคณะบอกว่า ไปให้ถึงก่อนแล้วค่อยดูว่า
ใช้
จะสะดวกตรงไหน ถ้าเป็นที่พัก เราก็พร้อม หรือถ้าเป็นจุดกางเต็นท์เราก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสัมภาระเตรียมมาอย่างแน่น บนรถก็นอนได้ เต็นท์ก็สบายค่ะ จำนวน อ่า คณะของเรามีแค่ สี่ คน เพราะฉะนั้น เป็นคณะย่อยๆที่สะดวกมากในการ อ่า กางเต็นท์นอนนะคะ ก็ขับไป อ่า ขณะที่ขับไปเนี้ย ความเร็วของรถเราก็ไม่ ไม่ได้มากมายอะไรนักนะคะ เพราะว่าเราก็สนใจที่จะดูข้างทางไปด้วย แล้วมีบางช่วงที่แบบหูเราลั่นเปี๊ยะๆ แบบ มีลมออกที่หู มีอาการคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นๆลงๆ เหมือนเราจะขึ้นเขา แล้วบางทีก็ลง แล้วบางทีมันก็ขึ้นอีก บางทีเรามองไม่เห็น อ่า ทางข้างหน้า เป็นช่วงเนินสูงๆ แต่พอดีรถของเราเนี่ยค่อนข้างสูง มันก็เลยดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่หูเราเนี่ยไม่ ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มากนัก มีความรู้สึกไม่อยากพูด เพราะพูดไปก็เหมือนไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงตัวเองอยู่ลอยอยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็อื้ออึง ไม่ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แถมเราชอบแคะหู แล้วก็เลยทำให้รู้สึกปวดหูไปด้วย ชาตินี้จะได้ขึ้นสูงกว่านี้ไหมก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเข้าใกล้
ไหม
จุดมุ่งหมายปลายทาง
น่าเห็นหมีไหม
<chuckles>
หนึ่งช้างก็มี
วังหมี
วังหมี อืม โอ้โห อืม อืม โอ้ โอ้โหนี่มันอะไร แอปเปิ้ลหรือฝรั่ง
อืม จำผลไม้ไปเยอะเลยนะ
โอ้โหทุเรียน อันนั้นก็
ค่ะ เมื่อกี้เป็น อ่า บ้านหมีนะคะ เห็นสวยดีก็เลยเก็บภาพเอาไว้ แล้วเราก็เดินทางต่อไปค่ะ อ่า ขึ้นลงเป็นลูกคลื่นไปเรื่อยๆ อ่า ทางที่เราไปนี้ก็ถือว่าได้ผจญภัยพอสมควร ทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวเล็กๆนะคะ แต่ว่า คนขับของเราก็ เตรียมพร้อมเต็มที่ไม่ประมาท
ต้องลงไปถ่ายหลังรถมั่ง
ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ก็เลยทำให้
ไม่รู้ว่า มันขึ้นเขาหรือเปล่า
ค่อนข้างจะมั่นใจ ตอนนี้ก็เป็นการ ฝึกขับรถระยะไกลเที่ยวบนเนินเขา
หลังรถจะสูง
เราจะขึ้นหน้าผากันนะคะ เขาแผงม้า รอเราอยู่ข้างหน้า เนี่ยค่ะ มองขึ้นไปแล้วเราไม่เห็นทางลง ยังไม่เห็นถนน ต้องขึ้นไปให้สูงสุดก่อนนะคะ อันนี้คือสูงพอสมควร พอสูงสุดเราถึงจะเห็นทางแต่ถ้าเป็นรถที่
เดี๋ยวปลูกต้นไม้
อืม
เล็กกว่าเราเป็นรถเก๋งก็คงจะ
ร้อน ร้อนจะตาย
ขั้นบันไดอะนะ
ยิ่งเสียวกว่านี้เข้าไปอีก
ไปทำอะไรคนไม่มาเจอ
อันนี้ถ้าด้วยระดับสายตาไม่เท่าไหร่ แต่หูเราไปไกลเลยค่ะ ลั่นเปรี้ยเปรี้ยไปตลอด ระหว่างทางก็จะเป็นทุ่ง ทุ่งซะมากกว่านะคะนี่ไปถึงอำเภอวังน้ำ
แผงม้ามาของเขา
อืม
เขียวแล้วค่ะ เข้าเขตอำเภอวังน้ำเขียว
ทางลง
เริ่มใจชื้น เราเห็นแล้วค่ะ เขาแผงม้าอยู่ข้างหน้า
บ้านเขาแผงม้าเนี่ย
ที่ทำการห้ามล่าสัตว์ป่า เขาแผง
จุดชมกระทิง
จุดชมกระทิงสิบห้า บ้านพักกลางเนี่ยบ้านพักกลางเต็นท์
โน่นบ้านพักกลางเต็นท์ เออ
เออ
ของหมักโซ
บ้านไร่แสงจันทร์รีสอร์ทคาเฟ่ บ้านกลางเต็นท์
ก็บอกแล้วว่าเลี้ยวนี่
รีสอร์ท บ้านพักกลางเต็นท์ กิโล
วัดไปกัน อืมไปเลย
ต้องไปอยู่บนยอดเขาถึงจะเห็นสวยๆ
ไปเลย ไปเลย มีแต่รีสอร์ททั้งนั้นเลยนั่นก็อีก อันนั้น ใหม่ ใหม่โฮม
ข้างบนเนี่ยนะคะเราเห็นรีสอร์ทอยู่
ไม่เอาแล้วไปเลย
สองสาม แห่ง ก็น่ารักดี แต่ว่าวิวยังไม่ได้เรายังไม่
คนเขาเลิกมากันแล้วมั้ง
ไม่ประทับใจ
อืม ไปเถอะ
หญ้าจริงหรือหญ้าปลอม
ก็ลุยไปเรื่อยๆค่ะ
จริง
จนในที่สุดเนี่ย
โลก โอ้ทำไมมันเนียนอย่างนั้น
เข้าไปในหมู่บ้านเขาแผงม้าเลยนะคะ
อันตรายนะ
แล้วก็เป็นทางลูกรัง จน คิดว่า
ในป่า
คง คงไม่ตั้งแคมป์อยู่ที่นี่แน่ เราก็เลยเปลี่ยน
นี่แหละขึ้นเขาแล้ว
หัวหน้าคณะบอกว่าได้ยินว่าเขา
เห็นก็ช่างมันปลูกได้
ทับลานอ่าอุทยานทับลาน
อืม
ปลูกเอียงเอียง
เลขาอย่างเราก็ตั้ง
เออ
จี พี เอส เลยค่ะ ไปอุทยาน
กินเหล้าเข้าไป
ทับลานนะคะ
บ้านมันดีแต่คน
เอ่อ คุณสิริบอกว่าเหลืออีกประมาณ
อีกสองร้อยเมตร
สี่สิบ กิโล เราก็ใจสู้ วิ่งแป๊บเดียว สี่สิบ กิโล ออกจากเขาแผงม้า ก็
เบี่ยงซ้าย
ลุยลูกคลื่นลงมานะคะ สูงสูงต่ำต่ำ จนออกมาที่ถนนใหญ่ค่ะ พุ่งไปสู่อุทยานทับลาน อุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ
นี่สี่สิบแล้วนะ
แต่ เมื่อเราไปถึงที่บริเวณอุทยานนะคะ ก็ไปเตรียมหาซื้อเสบียง หาอาหารมื้อเย็นที่จะเข้าไปรับประทานข้างในหลังจากกางเต็นท์ แต่เมื่อเราเข้าไปหาเจ้าหน้าที่บอกว่าเราจะมากางเต็นท์ เขาก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าที่นี่ไม่ได้ให้กางเต็นท์ครับ ถ้าจะกางเต็นท์ต้องกลับไปที่ผาเก็บตะวัน เป็น เป็นอุทยานแห่งชาติทับลานเหมือนกันชื่อเดียวกัน แต่ว่าเป็นจุดกางเต็นท์ เราถึงกับหมดแรง เพราะว่าตอนนั้นเป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว แต่ก็ต้องจำใจตีกลับค่ะ ย้อนกลับมานะคะ นี่กำลังจะเข้าเขตวังน้ำเขียวที่เราจากไปเมื่อสักครู่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ผ่านสะพานตัวนั้นเข้ามา ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ ผาเก็บตะวัน กว่าจะมาถึงก็ตะวันใกล้จะถูกเก็บแล้ว แต่ก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าสวยงามเป็นสีสันของธรรมชาติ อากาศเย็นสบาย มีหมอกจางๆ ลอยทั่วบริเวณหุบเขา ตรงที่เรายืนเป็น เป็นจุดชมวิวนะคะ
มองไม่เห็นพระอาทิตย์
โอ้พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ไปไหน
เออ แอบตัว ขาดพระอาทิตย์ตอนนั้นไม่มีวันต่อไปเลย
ตอน ตอนที่เรามาใหม่ๆอ่ะกำลังสวยเลยแอ๊กเนี่ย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 เออ
ต้องเป็นแบบว่าวงกลมเล็ก
สวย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 อยู่
ๆวงเล็กนิดเดียว
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
จะเป็นพระอาทิตย์แบบว่าบทหลักแต่ซ่อนตัวแล้ว
โอเคได้อยู่
บทหลัก
ไม่ปวดฉี่เลยเหรอ
แล้ว ไป ถ้ารถบทบาทหายไป
อากาศดีแอ๊กเนาะเนี่ยแหล่งโอโซนประเทศไทยเลย
กรุงเทพเป็นเมืองหลวงนะมีแต่แบบว่า
แอ๊กลองใส่แว่นดิ
อากาศ
ลองใส่แว่นดิ
อะไรเออ
อุตส่าห์ซื้อ ไม่ค่อยได้ใช้เลย แดดก็ล่มไปซะแล้ว <laughs> โอเค นี่ เนี่ยแหละ สมมติว่าแดดแรง
แบบ ธรรมชาติไหม คือที่ชัด
<laughs> สวยว่ะ ชอบอากาศเนาะ ชื่นใจ มองเห็นไหมน่ะ หรือมืดไป
ไม่ไม่
ภาษีหายไปไหนแล้วภาษี
อ่ะ เป็นซ่อนตัวตรงไหนตรงไหน
ค่ะ แล้วเราก็กางเต็นท์กว่าจะเสร็จก็มืด ตอนนี้เป็นตอนเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้า ซึ่ง มีหมอกเต็มบริเวณหุบเขานะคะ ข้าง ไกลๆก็จะมีแสงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วเล็กน้อย เราก็ทำอาหารเช้าทานกันง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ หลังจากอาหารเช้าเราก็จะ ไปเที่ยวที่งานเบญจมาศบานในม่านหมอก ซึ่งเราเล็งไว้แล้วตั้งแต่ตอนขามาเราผ่านงานนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเย็นมากแล้ว เราต้องการที่พักก่อนเนี่ยค่ะ ก็นั่งชิลรับประทานอาหารเช้ากันไป ค่ะ ตอนนี้ หลังจากเก็บเต็นท์เรียบร้อยก็มาเข้างานค่ะ เป็นงานของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ อบต.ไทยสามัคคี นำสินค้าให้ชาวบ้านนำสินค้าออกมา แสดงจัดแสดงแล้วก็จำหน่าย พร้อมทั้งมีทุ่งดอกเบญจมาศสวยๆให้เข้าชมฟรีเพื่อไปถ่ายภาพกัน
อืม
ขออนุญาตนะครับ องุ่นกวนผมฝากชิมหน่อยครับ ขอแรงแกะชิมให้ผมหน่อยนะ
ได
อร่อยมากแล้วก็มีสตรอเบอรี่กวนชิมชิมได้จ้ะ
องุ้่นกวนค่ะอร่อย
สามห่อร้อย
<laughs>
ผ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าซื้อหลายผืนลดให้ไหม
พี่เอากี่ผืนนะครับ
<laughs> เอา มันเป็นผ้าพันคอใช่ไหม
ครับ
เอาสิบผืนลดให้ไหม
สิบผืนเหรอครับ เดี๋ยว ถามแฟนกัน ก็ พี่เขาจะซื้อผ้าพันคอถ้าสิบผืนนี่ลดให้ไหม รอ เท่าไหร่ อันละสามห้า พี่แฟนบอกว่าสิบผืนแถมหนึ่งผืนเลย
แถมให้หนึ่งผืน เป็นสิบเอ็ด ลดไม่ได้แต่แถมได้ใช่ปะ มีลายให้เลือกอีกไหมคะ
หล่นนี่นะครับพี่
อ่ะหมดแล้วเหรอ <laughs> มันเหมือนกันไหมคะเนี่ย
อันนี้เป็นผ้าขาวม้าครับ
ราคาเดียวกันเหรอ
ครับ
แต่ลายมันได้อยู่ หนึ่ง อืม เขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าขาวม้าครับ
ไม่ใช่ ไอ้ ไอ้ที่มันนิ่มๆเนี่ย เพราะอะไร
อ๋อนี่ผ้าฝ้ายครับ
เป็นผ้าฝ้าย อ่ะ อันนี้ด้วยจ้ะ นี่ด้วย อันนี้มันเหมือนกันไหม
ไอตัวนี้จะเป็นผ้าพันคอครับพี่
ไม่ใช่อันลายอะจ้ะ ลาย
อ๋อสองตัวนี้เหรอครับ
ใช่ ลายเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วก็จบลงที่สวนดอกไม้นะคะ มีทั้ง อ่า เป็นไม้พวกพืชผักสวนครัว ไม้ดอก โดยเฉพาะเบญจมาศ สวยงามมากค่ะ อยู่ในดงดอกไม้แล้วรู้สึกสดชื่น มีความสุข อย่าลืมนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน